สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาถึงที่ ที่มีน้ำตกแห่งหนึ่งนะครับ จอดรถไว้เรียบร้อยนะครับ รถจอดไว้นู่นนะครับ ต่อไป เตรียมสัมภาระครับเขาถือไปบ้างแล้วผมก็จะถือน้ำกับ สาดนะครับ เดี๋ยวเราไป ลงไปหาน้ำตกกันนะครับ อ่ะไปไปเลยลุยนะครับ ก็มาหากินข้าวเที่ยงนะครับ ลานจอดรถ ลงไป ก็มาหาเล่นธรรมชาตินะครับ นานๆทีจะมาครั้งนะครับ มาจาก ไหนไปตรงไหน ส่วนด้านนู้นนะครับจะมี น้ำตก มาพักผ่อนนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ธรรมชาติมากครับแถวนี้นะ คือสัมภาระพรุงพรังไปเลย หนัก นะครับ ก็มีคน ลงมา เยอะเหมือนกันนะครับ ผู้คนกลับ ก็มีคนเริ่มเข้ามาก็มี นะมีของมีสัมภาระนะครับ อ้าว
ลุงบอกว่าอย่าใส่
อ้าว เตรียมกินข้าวเที่ยงนะครับ
ลุงบอกว่าอย่าใส่ อันน้ำตา
แม่ครัวอ่าแม่ครัว ทางโน้นก็ หนุ่มๆสาวๆเขาจะ เซลฟี่กันนะ
อุ้ยเรามีงามก็งามแห้ง
ใส่ไออุ้ม ใส่ไออุ้มไอยุย
ไปซื้อตำบักหุ่งกับแกง
นี่ก็เตรียมตัวจะเซลฟี่
มึงมันประชาติมึงเห็นบ่
เตรียมตัวลงน้ำหรือไงวะ
เป็นอย่างมันคือประชาติ
เตรียมตัวลงน้ำทำไมแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูไกลๆนะครับยังไม่ลงนะ ดาวกลูอยู่โน่นครับ เขาก็เล่นน้ำกันนะครับ เข้ามาเยอะ นะครับก็เป็นน้ำตก แถวบ้านนะครับ เดี๋ยวพาลงไปเล่นกันนะครับเล่นน้ำกันแค่นี้นะครับ ธรรมชาติสวยงามนะครับ
ถ้าตาชาติเด้
ทีมงานมาด้วยกันนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ หากินข้าวก่อนนะครับ